โอเค วันนี้จะมาแนะนำตัว Dyson Corrale กันนะ เป็นตัวที่หนีบผมแบบมีสายแล้วก็ ไม่มีสาย คือสามารถใช้ได้ทั้งแบบมีสายและไม่มีสาย โดยที่เวลาแบบไม่มีสายก็คือสามารถเอามาตั้งชาร์จบนแท่นชาร์จตัวนี้ได้ แบบนี้ แล้วก็วางลงไปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะได้ยินเสียงว่ามันชาร์จเรียบร้อยแล้ว แล้วประสิทธิภาพของมันก็คือมันจะใช้แบบไร้สายเนี่ยได้แค่ 30 ประมาณ 30 นาที หลังจากนั้นถ้าใช้นานกว่านั้นก็สามารถที่จะดึงตัวที่ชาร์จตัวนี้มาเสียบ เพื่อที่จะใช้ได้เลย ก็วิธีการใช้ก็คือเปิดตัวเปิดก็คือจะอยู่ตรงนี้ดันขึ้นไปมันก็จะเปิดขึ้นมา เราก็จะเจอว่าปุ่ม power กดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นว่าแบตเตอรี่มีเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือจะเป็นบวกลบขององศา สมมุติว่ามันจะมี 3 ระดับความร้อนด้วยกันก็คือ 165 185 แล้วก็ 210 ซึ่งถ้ามันได้อุณหภูมิของมันแล้วเนี่ย มันก็จะมีตึ๊ดเป็นเลขถูกขึ้นมาว่าได้อุณหภูมิแล้ว นะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะใช้ตัวไหนแต่เท่าที่ทดลองใช้มาแล้วเนี่ย 165 ก็ถือว่าร้อนเลยทีเดียว โหร้อนมากเลยอะ ไม่ถนัด ลองใช้มาเรียบร้อยแล้ว มันก็ประสิทธิภาพมันก็เหมือนกับ ตัว เครื่องหนีบผม อยู่แล้ว แต่ว่าเขาว่ามันจะ ไม่ร้อนเท่าผมจะไม่เสียเท่า การทำความสะอาดก็คือปิดเครื่องก่อน รอให้มันเย็นอุ่นลง แล้วก็ค่อยใช้ผ้า หมาดๆนะคะ มาเช็ดทำความสะอาดตัวแผ่น โอเค จบ โอเค